ก็คงต้องไปถามคนพูดมั้งผมไม่รับทราบไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย ไม่อยู่ในกระบวนการอะไรทั้งสิ้น ก็เขาพูดก็ไปถามคนพูด ผมคิดว่าวันนี้นะ ถ้าทุกพวกทุกฝ่ายจับเอาคำพูดของแต่ละพวกมาเป็นอารมณ์นะ มาแสวงหาคำตอบกันต่อไปเรื่อยๆ ความขัดแย้งมันก็มากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ลดความขัดแย้งลงบ้าง ลดคู่ขัดแย้งลงไปบ้างนะสำหรับคนที่พูด ผมก็ไม่ทราบว่าท่านพูดด้วยวัตถุประสงค์อะไร คิดมาเองใช่ไหมเขาคิดเขาประเมินสถานการณ์โดยทั่วไปก็เป็นเรื่องของท่านท่านประเมินอะไรวิเคราะห์อะไรก็ประเมินไป แต่สิ่งประเด็นสำคัญก็คืออยากผมจะเตือนสังคมอยู่อันหนึ่งว่า คือการจะพูดจาอะไรออกไปเนี่ยนะผมว่าสังคมเขาก็ฟังอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านพูดจาที่มันไม่ใช่เรื่องจริง เป็นเรื่องที่คิดขึ้นมาเอง เป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุมีผลเนี่ย มันก็เหมือนกับดูถูกคนฟังนะ อันที่สองก็เป็นการเอาเปรียบผู้ที่ท่านกล่าวถึง เพราะเขาไม่มีโอกาสมาตอบโต้ หรือมาชี้แจงนะเพราะฉะนั้นการพูดจาอะไรที่ไม่มีหลักมีฐาน ใช้การประเมินเอาวิเคราะห์เอา แล้วมาทำให้เกิดความไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดต่อสังคมประชาชนดูถูก ดูหมิ่นเกลียดชัง ผมว่าเป็นไม่เป็นธรรมนะสองเรื่องที่ผมอยากจะเตือนไว้ ก็คือดูถูกคนฟังสองก็คือไม่ให้เกียรติเขา แล้วก็ไปละเมิดความเป็นส่วนตัวของเขา แม้กระทั่งของผมนะเพราะฉะนั้นผมไม่ตอบประเด็นนี้ก็ไปถามคนพูด เพราะฉะนั้นผมว่าคนพูดนะก็ไปหาทางแก้ปัญหาของตัวเองให้ได้ซะก่อนนะไม่ว่าจะเรื่องคดีความ ไม่ว่าจะเรื่องของความรับผิดชอบนั้นนจะดีกว่านะอย่ามาพูดเรื่องอื่นที่มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ก็มีแต่พูดกันไปพูดกันมา ก็ไปหาต้นตอว่าพูดมาเพราะอะไรต้องการหวังผลอะไรนะผมก็ทำงานกับรัฐบาลมาทุกรัฐบาล ไม่ใช่ว่าสอนทุกคนต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นทั้งหมด ไม่ใช่เรื่องนะไม่รู้สิผมตอบไม่ได้มั้งนะความขัดแย้งมันก็มีมากขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ไม่เคยมีบทเรียนมาสักที